บริษัทของเราเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่ ปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้าทั่วเอเชีย ใครที่จะมาขอสินเชื่อกับเราเนี่ยนะ จะต้องมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อม สะอาด ไร้จุดด่างพร้อย ที่สำคัญต้องไม่เคยค้างค่างวดนะ
สวัสดีครับ ผมกิติคุณแสงภูภาครับ ก็มีอาชีพทำนา อยากจะได้รถไถสักคันหนึ่งครับ
คุณก็รู้ใช่ไหม ว่าค่างวดของเราต้องส่งตรงเป๊ะทุกงวด แล้วบริษัทเรามีมาตรฐานสูง จะมาทำโปรโมชั่นฟรีดาวน์ไม่ได้นะ
ครับ ก็ผมมีอาชีพทำนา4 เดือนได้ทีขอผ่อนเป็นรายปีได้ไหมครับ
ส่งค่างวดแบบรายเดือนเท่านั้น เราจะส่งแบบรายปีไม่ได้ ค่างวดของเราส่งปีละไม่ต่ำกว่า70,000เข้าใจใช่ไหม
ครับ
สินค้าเรามีสไตล์ โดดเด่น และเป็นสินค้าชั้นนำของประเทศ และที่สำคัญ คุณรักสัตว์ไหม
ผมรู้ครับว่ารถไถมีสไตล์มีระดับแต่ว่าผมอยากได้รถไถไปทำนาจริงช่วยผมด้วยนะครับช่วยผมด้วยนะครับ
หนูฟังอยู่นานแล้วนะ บริษัทแบบนี้อย่าไปใช้บริการมันเลยค่ะ มากับหนูค่ะ ไปค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เชิญนั่งค่ะคุณลูกค้า ที่คูโบต้าทั่งทองพิจิตรของเรา มีโปรโมชั่นวันนี้ ฟรีดาวน์ซื้อวันนี้ผ่อนปีหน้า
ครับ แล้วเรามีผ่อนแบบไหนบ้างนะครับ
คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เรามีทั้งผ่อนรายเดือน ราย 6 เดือน รายปีค่ะ
แล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับ
เพียงลูกค้ายื่นเอกสาร รอผลอนุมัติภายใน 3 วัน รอรับรถใหม่ได้เลยค่ะ
รวดเร็วขนาดนี้เลยเหรอกันเราไปทำสัญญากัน
โอ๊ยใจเย็นค่ะลูกค้าคุณลูกค้าค่ะ